สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอ่ะทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ อ่ะสวัสดีตอน <laughs> ตอนสายๆนะครับไม่ได้ตอนเช้านะครับ ผมนะครับ อ่ะวันนี้ ได้หลับนะครับ หลับ แล้วนะครับน้องปานฝันนะครับ <laughs> เด็กดื้อหลับแล้วนะครับผมเนี่ย เอ้ย ส่วนแม่ก็กินอย่างเดียวนะครับ <laughs> ส่วนลูกสาวก็นอนหลับปุ๋ยเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่า อ่ะกลางคืนก็จะเป็น อ่ารปภนะครับ รักษาความปลอดภัยแม่หญิงนะครับ <laughs> ส่วนกลางวันก็แม่หญิงนะครับ รักษาปลอดภัยอ่ารักษาความปลอดภัยนะครับ ของ ตาอ้วนเรานะครับผม ก็วันนี้นะครับรู้สึกว่าจะอากาศร้อนหน่อยนะครับผมนะครับ <laughs> อากาศร้อนแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ อ่ะประมาณเที่ยงนะครับ หรือสักบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวก็จะ อ่าพาน้องนะครับ ผมไปอาบน้ำนะครับ ลงอ่างหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ลงนะครับ เมื่อวานก่อนได้ลงนะครับ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องลงอีกเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ให้ อ่าแม่หญิงได้ถูตัวนะครับ ถูต้นไม้หน่อยนะครับ เพราะว่าอาบแต่ อ่าในคอกที่อยู่ที่กินนะครับ ก็ไม่ได้อ่าถู อ่าถูตัวเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ขีดน้ำอย่างเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะพาแม่หญิงนะครับอ่าสู่ อ่า อ่างของน้องปานขวัญนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ก็จะได้พาน้องลงออกเที่ยว <laughs> ตอนนี้ก็ยืนหลับนอนหลับอยู่นะครับ หลับปุ้ยเลยนะครับ ก็อยาก เออน่าจะบอกหน่อยสักสามตัวนะครับผมนี่ <laughs> เย้หลังไหนก็รอหนึ่งยี่หึหึหึ <laughs> หลับแบบสบายเลยนะครับนุ่น <laughs> เพราะว่ามีเสียงดนตรีด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามีเสียงดนตรีด้วยนะครับ มีเสียงดนตรีด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี หลับเลยครับ มีเสียงดนตรีด้วยนะครับ <laughs> เอาที่สบายใจเลยครับคุณหนู แหม มีไก่มา <coughs> มีไก่มาเล่นแล้วเนี่ยปานขวัญ อืม น่า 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 หลับแบบ ชิวๆเลยนะครับนี่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดู อ่าคลิปนะครับของน้องปานขวัญนะครับอ่าครอบครัวของน้องปานขวัญนะครับ สวัสดีครับ